ไม่ใช่เฉพาะแค่พ่อแม่ลูกที่พยายามจะหนีข้ามฝั่งมาบ้านเราประเทศไทยเมื่อวานนี้มีสองสาวกัมพูชาอีก2รายพยายามจะปีนกำแพงอันนี้ว่ายน้ำนะนี่พยายามจะปีนกำแพงข้ามมาในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วครับ
ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกัน เอามาเลยเอานี่ ไปทำงานที่ไหน
พูดให้ไม่สบายใจได้แล้วนะฮะ ปีนข้ามมาอยู่ในแผ่นดินไทยได้แล้ว
เข้ามาได้แล้ว โอ
แต่พี่ทหารท่านวางกำลังตรึงไว้หมดจะออกมาซอกไหนนี่คือตลาด
้
พอปีนข้ามแพงมามันอยู่บนหลังคาของโซนตลาดพอดีพี่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปก็คุมตัวได้โดยละม่อมสองคนนี้พยายามจะหนีตายมาตายเอาดาบหน้าสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนส่งกลับไปเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองคนซวยมากๆซวยมากคือจ่ายค่าในหน้า 6,500 แล้วพอมาโดนจับทันทีเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีและส่งกลับบ้านไปนะครับทั้งสองคนบอกว่ามาจากปอยเปต 6,500 มาที่นี่เขาบอก one stop service 6,500 พอข้ามมาเดี๋ยวจะมีคนมารับมีเหมือนกันฮะมารับแล้วมาจับด้วย
ตำรวจไง
เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพากับทหารพรานก็สามารถจับกลุ่มได้นะครับสองคนบอกว่าอยู่แผ่นดินตัวเองไม่ได้เลย
เขาบอกว่าเขาจะเข้ามาซักผ้าพี่ต้น
มาทำงานซักอบรีดทำงานซักผ้าเป็นแม่บ้านประมาณนี้แต่ก็พยายามจะยืนยันนะครับว่าการมาประเทศไทยรอดตายหากอยู่ในประเทศตัวเองมีแต่อดตายฟังเสียงอีกทีครับ
กัมพูชามีงานทำไหม
ไม่มีลูก
อ๋อ เข้ามาประเทศไทยนี่จะมาทำงานอะไร
ซักผ้า
เข้ามาประเทศไทยจะมาหางานทำใช่ไหม
จ้า
เข้ามาประเทศไทยจะมาทำงานซักผ้าใช่ไหม
จ้า
ไหนว่าประเทศกัมพูชามีงานรองรับ
ไม่มีงานทำกัมพูชา
อยู่กัมพูชามีงานทำไหม
มีแต่ไม่พอ
ค่ะ
คนละปริมาณเลยดังนั้นก็ต้องหนีมาประเทศไทยแต่สุดท้ายก็โดนจับส่งกลับอยู่ดีฮะ
ถ้าบ้านเขามีอยู่ดีมีกินมีใช้เขาจะเข้ามาทำไมล่ะประเทศไทย
มีทุกวันนะ
จะไปไม่ไปจะกลับไม่กลับถ้าไม่กลับอาจารย์วีระบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปไล่เองอาจารย์วีระได้ประกาศไว้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้ายังคงดื้อด้านอยู่แบบนี้ไม่ยอมออกจากพื้นที่ประเทศไทยจะเดินหน้าลุยไปไล่เองค่ะ คุณวีระสมความคิดบอกว่าถ้าพ้นวันที่10แล้วยังไม่ยอมออกนะแล้วรัฐบาลกับทหารก็ยังนิ่งเฉยนะเดี๋ยวนัดกันเลยชาวบ้านมาเลยค่ะรวมตัวกันมาขับรถแท็กเตอร์รถแบ็คโฮแล้วก็ไปดันอย่างที่พี่กันทำวันก่อนน่ะ พังไปเลยดันออกไปเลยรื้อถอนเลยค่ะที่สร้างอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแต่ยืนยันนะคะว่าจะไม่มีอาวุธแล้วก็จะไม่ให้กระทบกระทั่งกันกับคนด้วยประเมินเอาไว้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าลงมาในพื้นที่เนี่ยฝากบอกตำรวจกับทหารไทยด้วยว่าถ้าคนไทยถูกทำร้ายบนแผ่นดินไทยใครก็ตามที่ก่อเหตุทำร้ายต้องโดนดำเนินคดีนะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลุ่มคุณวีระจะแจ้งความตำรวจกับทหารมาตรา157ค่ะโอ้โห คือบอกไว้แบบนี้เลยแต่เชื่อว่าทหารกองกำลังบูรพาน่าจะไม่ยอมให้ลงหรอกคุณผู้ชมอาจจะโดนสกัดเอาไว้ก่อน
อืม
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
หรือเปล่า เขาคงไม่ให้เข้าอ่ะนะคะป้านกแก้วเนี่ยบอกว่าโอ้ยถ้าถามป้าเหรอไม่ออกหรอกหน้าด้านหน้าทนขนาดนี้ไม่น่าออกไปง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีการนัดรวมตัวกันแล้วไปช่วยกันรื้อถอนบ้านน่ะป้าไปนะเอาด้วย
อืม
หนองจานหนองยางแก้วเนี่ยจะผลักดันวันที่10เราก็จะรอดู แต่ถ้าวันที่10ยังไม่ผลักดันหรือว่ายังไงเนี่ยก็คือ มวลชนจะมากันเยอะค่ะวันที่11พูดถึงนะ
คือเท่าที่มีการซาวเสียงกันในชุมชนนี่คือยังไงก็ไม่รอแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รอแล้วค่ะ เพราะว่าประชาชนเราต้องทำมาหากินใช่ไหมคะ ต้องพะวักพะวงต้องอพยพเดี๋ยวก็รออพยพอย่างเงี้ยก็อยากวอนท่านผู้ใหญ่พวกนายกเนาะเรื่องนี้ก็ให้มันจบค่ะเราเป็นประชาชนเราไม่รู้เรื่องเราหนักใจนะพวกคุณทำอะไรกันเราไม่รู้นะ แต่ว่าเราหนักใจอยู่เรื่องเนี้ยเพราะว่าไอ้เขาโยนกันไปโยนกันมาไง มันก็ทำให้ประชาชนอยู่ยาก
ชาวบ้านเขาไม่อยากจะทนแล้วอ่ะมันต้องทนแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่อ่ะเขาอยากกลับมาใช้ชีวิตตามปกติของเขาแล้วค่ะ
อืม ครับ